จางเจียเจี้ย หกวันห้าคืน วันนี้นะครับ พวกเราจะพาไปเที่ยวถ้ำมังกรเหลือง และล่องแม่น้ำถูเจีย โดยทริปนี้นะครับ เราไปกับทัวร์
นี่แล้วเขาให้ใส่น้ำ
พอตื่นเช้านะครับ หลังจากทานข้าวเช้าในโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทัวร์ก็จะพาเราขึ้นรถนะครับ ไปยังถ้ำมังกรเหลือง ซึ่งระยะทางก็ไกลจากโรงแรมไม่เยอะนะครับ พอไปถึงนะครับ ก็ต้องเดินเข้าไปอีก สี่ห้าร้อย เมตรนะครับ ซึ่งระหว่างทางก็จะเป็นวิวธรรมชาตินะครับ มีแม่น้ำ มีคนมาตกปลาด้วยนะครับ สองข้างทางก็มีการตกแต่งให้ร่มรื่น มีการจัดสวนแบบยิ่งใหญ่อลังการมากครับ เราก็เดินอย่างชิลๆนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นๆไม่ร้อนเลยนะครับ เราเดินกันไม่นานนะครับ ก็มาถึงปากทางเข้าถ้ำมังกรเหลือง เห็นตอนแรกเราจินตนาการไม่ออกเลยนะครับว่าข้างในมันคือถ้ำ ภายในถ้ำของจีนนะครับ เขาจะไม่เหมือนถ้ำของไทยนะครับ ถ้าเป็นถ้ำของไทยนะครับ เวลาเข้าไปในถ้ำจะรู้สึกมันชื้นๆเหนียวๆมืดๆใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีค้างคาว มีขี้ค้างคาว แต่ในถ้ำของจีนนะครับ ลืมภาพอย่างนั้นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าที่จีนนี้เขาดัดแปลงแก้ไขถ้ำนะครับ ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งภายในนะครับจะตกแต่งด้วยไฟประดับสวยงามมากนะครับ ทางเดินก็เป็นพื้นหินนะครับ ซึ่งเขาทำให้เดินง่าย แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ ใครอยู่ประเทศไทยแล้วไม่ชอบเที่ยวถ้ำในประเทศไทยนะครับ เพราะว่ามันมืดๆชื้นๆเหม็นขี้ค้างคาวนะครับ ลองมาเที่ยวถ้ำของประเทศจีนนะครับ แล้วจะติดใจและจะชอบการเที่ยวถ้ำไปเลยนะครับ ภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีแม่น้ำหรือลำธารนะครับไหลผ่าน โดยที่เขาจะทำเป็นท่าเรือนะครับ แบบมาตรฐานเลยนะครับ มีเรือมารับมาส่งนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะล่องเรือชมความงามภายในถ้ำนะครับ จริงๆบนเรือเขามีเสื้อชูชีพให้ใส่นะครับ แต่ว่าก็ไม่เห็นใครเขาใส่กันเลย คิดว่าน้ำคงไม่ลึกนะครับ ซึ่งระหว่างที่เราล่องเรือนะครับ สองข้างทางนั้นก็ประดับไฟสวยงามมากนะครับ แล้วก็ไกด์ก็จะแนะนำนะครับว่าแต่ละจุดที่เราผ่านนั้นจินตนาการแล้วมันเหมือนอะไร บางจุดนะครับก็จะเหมือนมังกร บางจุดนะครับก็จะเหมือนนางฟ้า เหมือนเทพเจ้านะครับ ก็แล้วแต่เราจะจินตนาการกันนะครับ เราล่องเรือกันได้ไม่นานนะครับ ประมาณสัก สิบห้า นาทีก็ได้เวลาขึ้นฝั่งนะครับ จากนั้นทางทัวร์ก็พาเราไปทานอาหารกลางวันกันนะครับ ที่ภัตตาคารจีนเหมือนเดิมครับ ซึ่งอาหารก็มี สิบ อย่างเหมือนเดิมนะครับ โต๊ะหนึ่งนั่ง แปด คน พอทานอาหารกลางวันเสร็จนะครับ ทางทัวร์ก็พาเราไปล่องแม่น้ำถูเจียนะครับ โดยเรือที่พาเราไปล่องแม่น้ำนะครับ ก็จะเป็นเรือหลายที่นั่งเหมือนกันนะครับ ทุกที่นั่งก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะครับ แต่ก็ไม่มีใครใส่กันเหมือนเดิมครับ ระหว่างทางก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามครับ สองฝั่งก็จะเป็นภูเขา ซึ่งระหว่างทางก็จะมีชาวพื้นเมืองชาวถูเจียนะครับ มาร้องเพลงให้เราฟังนะครับ
情内，国家美酒七声，七声那个七声呢，我向客人几杯酒哟，我月儿情人呐，一杯美酒一点心。
ซึ่งตอนแรกที่เราฟังนะครับ ก็งงมากนะครับว่าทำไมเสียงเขาดังมาก แต่ลองคิดอีกทีนะครับ น่าจะมีการซ่อนลำโพงเอาไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ สำหรับถ้ำมังกรเหลือง อี พี นี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวสะพานกระจกจางเจียเจี้ยกันนะครับ ซึ่งเป็นสะพานกระจกที่เคยยาวที่สุดในเอเชียนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ